ผมจับได้ทพ.2ครับพี่มาลงที่ไหนนะครับแล้วอยู่จังหวัดอะไรนะครับแล้วก็มีคนถามมานะครับว่าเยี่ยมญาติของทหารเนี่ยกี่สัปดาห์ถึงจะได้เยี่ยมนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนนนี่มีเรื่องเล่าเจอหน้าเราต้องมีเรื่อง ครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องมาเล่านะครับเกี่ยวกับทภ.2นะครับ ผมจับได้ทภ.2ครับพี่มาลงที่ไหนนะครับแล้วอยู่จังหวัดอะไรนะครับแล้วก็มีคนถามมานะครับว่า เยี่ยมญาติของทหารเนี่ยกี่สัปดาห์ถึงจะได้เยี่ยมนะครับ ก่อนรับชมนะครับผมยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็จะ 1,000 ซับแล้วนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่กดให้นะครับขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับทพ.2คืออะไรครับก็คือกองทัพภาคที่2นั่นเองนะครับผมส่วนที่ตั้งเนี่ยแน่นอนครับอยู่ที่อีสานนะครับผม ส่วนเราจะได้ไปลงที่ไหนนั้นนะครับหลักๆนะครับก็จะอยู่โคราชนะครับกับนครราชสีมานะครับสำหรับทหารอากาศนะคือมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมจำได้คร่าวๆประมาณนี้เนาะผมก็ไปถามเพื่อนมานะครับหรือว่าอาจจะได้อยู่กองบิน1นั่นเองนะครับก็คือสำหรับทหารอากาศนะส่วนทหารบกทหารเรือ
Okay.
ผมไม่ค่อยรู้นะครับอันนี้เพื่อนผมที่เป็นทหารอากาศอยู่ที่นู่นก็ผมก็ได้สอบถามมานะครับว่าทพ.2เนี่ยมันคืออะไรเพื่อนแล้วก็จะได้ไปตกที่ไหนนะครับมันก็บอกมาว่าหลักๆเนี่ยอยู่โคราชนะครับหรือว่านครราชสีมานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เคลียร์นะครับสำหรับทพ.2นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะรู้ได้ไงครับเยี่ยมญาติเนี่ย กี่สัปดาห์จะได้เยี่ยมนะครับแล้วก็ จะทำยังไงนะครับถึงจะรู้นะครับผมไปดูกันนะครับหนึ่งครับ แน่นอนครับทุกๆกองพันมีเพจ Facebook ใช่ไหมครับ ก็ให้เราไปติดตามนะครับสมมุติว่าถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าน้องๆของเราเนี่ยหรือว่าหลานๆหรือแฟนอะไรเนี่ย ตกอยู่ที่นี่นะครับให้เรากดติดตามเพจ Facebook ไว้นะครับเพราะทุกครั้งนะครับที่มีการแจ้งทหารใหม่นะครับรายชื่อจะขึ้นมาเลยครับปุ๊บนายทหารนี้อยู่กองนี้นะครับก็ จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับทางเพจเขาจะอัปเดตเรื่อยๆอย่างเช่นเพจของผมเองก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับมีการแจ้งกำหนดการเยี่ยมญาติอะไรหลายๆอย่างมีการแจ้งตรวจสุขภาพทุกอย่างนะครับเราอาจจะเห็นแฟนของเราหรือลูกหรือหลานของท่านนะครับ ก็อาจจะอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนจำไม่ได้แล้วครับว่าลูกหลานตัวเองหน้าตาเป็นไงคือไม่ใช่ว่าจำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนกันไปเลยนะครับเพราะว่าเราฝึกอะครับแดดมันร้อนใช่ไหมมันก็จะดำหน่อยนะครับแล้วก็หัวก็จะเกรียนๆปกติเราก็จะไว้ทรงผมกันใช่ไหมครับพอเราตัดผมเนี่ย คือบางคนนะไม่ได้ตัดผมไปอะครับก็ไปตัดที่นู่นนะครับ ก็จะจำหน้ายากหน่อยนะครับส่วนคนที่ตัดไปแล้วทางบ้านเห็นไปแล้วโอเคโครงหน้าเขาจะประมาณนี้นะครับ แนะนำนะครับ ให้น้องๆตัดผมไปเลยนะครับผม ข้างบนนี่เบอร์1ไปเลยนะครับข้างๆนี้ก็คือเกรียนเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปรอคิวนะครับบางทีเราก็ไปนั่งรอเฉยๆเลยดีกว่าไม่ต้องไปนั่งรอคิวตัดผมนะครับแนะนำนะตัดไปเลยนะครับ2ครับบางทีครับผมไม่รู้ว่าบางที่เนี่ยเขายังจะใช้กันอยู่ไหมนะแต่คือสมัยก่อนอ่ะเขาก็ใช้กันนะครับคือการ ให้ทหารใหม่เขียนจดหมายนะครับ คือให้เขียนจดหมายเขียนยังไงก็คือให้ทหารใหม่เนี่ยเป็นคนเขียนมาเลยอยากเขียนอะไรนะครับสวัสดีครับ แม่ ทางกองพันของหนูจะเปิดเยี่ยมญาติวันนี้วันนี้สะดวกมาหรือเปล่าถ้ามาเอาอะไรมามั่งนะครับเขาจะบอกมาหมดเลยนะครับว่า ควรเอาอะไรมานะครับหรือว่า ทางกองพันเนี่ยเขาจะบอกน้องว่าถ้ามาเนี่ยอย่าเอาอะไรมานะครับก็ข้อที่2นะสำหรับการเขียนจดหมายนะครับผมไม่รู้ว่าบางที่เนี่ยเขายังจะใช้กันอยู่หรือเปล่านะ ส่วนตัวหน่วยผมเองไม่ได้ใช้นะครับแต่เราไปดูข้อที่3กันครับข้อที่3เนี่ยครับเป็นข้อที่น่าดีใจสำหรับทางญาตินะครับคือทางกองพันเนี่ยจะให้ โทรศัพท์กลับไปนะครับว่าเราสามารถเปิดเยี่ยมญาติได้วันนี้วันนี้นะครับก็ ทหารใหม่เนี่ยเขาก็จะมีโทรศัพท์กันไปอยู่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนดูคลิปผมก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเตรียมอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเข้ากรมทหารวันแรกนะครับก็หลักๆเลยนะครับก็มีโทรศัพท์นะครับที่ชาร์จอะไรที่มันสำคัญจริงๆนะครับบางคนเขาบอกว่า กางเกงในไม่ต้องเอาไปนะครับถุงเท้าไม่ต้องเอาไปนะครับคืออันนี้ค่อนข้างจำเป็นสำหรับผมนะครับ คือของใช้ส่วนตัวของเรานะครับ เวลามันหายขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีคนขโมยหรอกครับแต่ว่ามันหายนะครับ แบบว่าเวลาที่เราอาบน้ำรวมใช่ไหมครับเวลาเราอาบน้ำรวมเนี่ยแล้วเรามาตากกางเกงในนะครับ พอเรามาตากกางเกงในเนี่ยอีกวันหนึ่งอ่ะกางเกงในมันหล่นหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะมีคนเทิร์นของเราก็ไม่รู้ เราจะกล้าไปใส่ของคนอื่นไหมครับใช่ไหมเขาเป็นสังคังหรือเปล่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นครับเตรียมไปสัก 4-5 ตัวกำลังดีนะครับถุงเท้าเพราะอะไรครับผมถึงบอกว่าให้เอาไป แน่นอนครับข้างในกรมเขาก็มีแจกนะครับผมแต่อาจจะไม่พอนะครับบางทีอะครับมันเหม็นนะครับผม ก็ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ เขาก็จะให้ซักนะครับก็คือทหารใหม่ก็ฝึกจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็จะหยุดพักการฝึกนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีรวมไม่มีอะไรก็มีรวมคือระบบประจำวันก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ไม่มีการฝึกนะครับ ถุงเท้าค่อนข้างจำเป็นครับอย่างที่ผมบอกไปคลิปไหนสักคลิปหนึ่งเนี่ยแหละที่ว่าจากรูแค่นี้นะครับ ถุงเท้าเนี่ยมันจะเป็นรูอยู่แล้วทุกคนใส่คอมแบทเนี่ยแน่นอนครับมันอบเนาะมันร้อนนะมันจะเป็นรูแค่นี้ใช่ไหมพักหนึ่งรูเริ่มขยายขยายขยายประมาณนี้นะครับถ้าเรามัวแต่ใช้ของแจกครับสมมติว่ามันขาดจนไม่สามารถใส่ได้แล้วอ่ะเราก็ คือเราก็ต้องซื้ออยู่ดีใช่ไหมเพราะอย่างนั้นอ่ะเราซื้อไปก่อนเลยครับเรามีสแปร์ไว้ก่อนเลยจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับผม อันนี้ข้อที่3นะครับข้อที่4ครับถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะจะเยี่ยมญาติวันไหนใช่ไหมครับให้เราโทรถามกองพันได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทหารใหม่เพิ่งเข้าไปประมาณ 2-3 วันนะครับเราไปโทรถามเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ คือให้เราโทรถามประมาณสัก3อาทิตย์4อาทิตย์นะครับกำลังดีนะเพราะว่าเขาเพิ่งเข้าไปอะครับเราจะไปโทรถามแล้วไปเยี่ยมเลยอะมันไม่ได้หรอกครับมันจะเป็นระบบระบบระบบนะครับเขาจะฝึกการปรับตัวนะครับ การปรับตัวของทหารมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับคือวินัยนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ตี 4:45ตื่นเช้ามาพับที่นอนเข้าห้องน้ำ10 นาทีอะไรประมาณนี้คือตี 5ปุ๊บออกกำลังกายนะครับวิ่งนะครับผมแล้วก็มี PT นิดๆหน่อยๆนะครับ6 โมงอาบน้ำอะไร5 โมงครึ่งอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือการฝึกวินัยนะครับเรื่องฝึกอะผมบอกไปหมดแล้วนะ แต่ถ้าอยากรู้นะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากรู้เรื่องการฝึกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับ คือผมทำคลิปนะครับผมไม่ได้หวังเงินอะไรมากมายนะครับผม จะให้ผมไปสอนแบบว่าอย่างมี FC ท่านหนึ่งนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับก็เขาทักผมมานะครับเขาบอกว่าช่วงนี้พี่ว่างไหมนะครับเป็นครูฝึกให้หน่อยคิดค่าตอบแทนเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ ผมไม่ได้หวังเงินขนาดนั้นนะครับผมให้ความรู้ทุกๆคนนะครับผมไม่ได้ให้แค่คนคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจผมด้วยนะครับผมรับเงินตรงนี้ไม่ได้จริงผมขอโทษนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปสอนแค่คนคนเดียวครับคนอื่นก็จะไม่รู้ถูกไหมครับ ก็เพราะฉะนั้นเรารู้ด้วยกันดีกว่านะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่กำลังจะเข้าไป1 กันยานี้นะครับไม่ต้องไปฟังครับ คลิปที่แล้วครับที่ผมเคยบอกไปครับเบิ้งไหวเบิ้งไหว1/63เบิ้งไหว ยังไงประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปฟังครับคือเรารู้ตัวเองดีอยู่แล้วนะครับว่าทหารเป็นยังไงครับจริงอยู่ครับข้อเสียอาจจะมีนะครับแต่ข้อดีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับอย่าไปมองที่ข้อเสียอย่างเดียวนะครับข้อเสีย ของทหารมีอะไรผมก็ ไม่สามารถพูดได้นะครับทีเราทำช่อง YouTube นะครับทุกคนเราพูดออกอากาศไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูข้อที่5กันแน่นอนครับข้อที่5เนี่ยมัน ไม่เหมือนกันแต่ละที่นะ สำหรับผมนะครับ4 สัปดาห์ครึ่งนะครับ ทางกองพันเนี่ย คืนโทรศัพท์นะครับแต่ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปไงผมก็ต้องไปยืมไอ้เผือกนะครับบอกเผือกยืมโทรศัพท์หน่อยนะครับเขาก็ให้เราโทรหาญาตินะครับแจ้งวันกำหนดการเยี่ยมญาตินะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่เลย ญาติผมจำไม่ได้เลยนะครับคือผมดำมากนะครับแล้วผมไม่ได้ตัดผมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้เราตัดผมไปเลยญาติจะได้จำหน้าได้อย่างน้อยนะครับเราก็แค่ดำนะครับก็เขาจะให้เราโทรหาญาตินะครับ เขาคืนโทรศัพท์มาเขาก็บอกว่า1 ชั่วโมงทหารโทรหาญาติให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราต้องการอะไรนะครับแจ้งว่าวันกำหนดการเยี่ยมญาติวันไหนแจ้งให้ดีนะครับเราเลยว่าห้ามเอาอะไรมานะครับผม ก็5ข้อประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับแล้วสิ่งที่ห้ามนำไปให้ทหารใหม่มีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ห้ามนำไปให้ทหารใหม่เลยนะครับคือ เหล้านะครับเบียร์แอลกอฮอล์หลายๆชนิดนะครับ อาวุธห้ามนำเข้าไปนะครับห้ามนำเข้าไปนะครับเอาไม่ว่าจะเป็นน้ำบงน้ำใบอะไรเนี่ยห้ามเอาเข้าไปนะครับมีเพื่อนผมคนนึงครับ เพื่อนมาเยี่ยมญาติเนาะเพื่อนเขาก็เอาน้ำใบเข้ามานะครับแล้วบอกว่าเป็นทหารนะคือเราห่างเหินจริงอยู่ครับที่คุณแต่ก่อนคุณกินทุกวันนะครับกินน้ำบงน้ำใบอะไรเนี่ยกินทุกวันนะครับแล้วก็พอคุณหลุดเข้ามาในเนี้ยคุณได้เข้ามาในเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนเป็น คนละคนนะครับแล้วคุณมากินแค่มันบอกผมว่ากินแค่2อึกมั้งเย็นนั้นเป็นเรื่องเลยครับเพราะว่าร่างกายของเราไม่ได้ตอบสนองกับไอสิ่งนี้มานานอ่ะมันจะอื้อๆนะครับผมเคยผ่านมาก่อนครับผมก็เคยกินนะครับ ช่วงนั้นกินเยอะมากแต่พอเราเข้ามาอยู่ในกรมแล้วอ่ะเราต้องตัดให้มันขาดนะครับเอาใจช่วยนะครับ เพราะว่าร่างกายของเรานั้น มันเริ่มจะแข็งแรงขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้นออกกำลังกายเยอะแล้วเราจะกลับไปสิ่งนั้นทำไมครับทุกคน แน่นอนครับผมห้ามทุกคนไม่ได้หรอกครับมันเป็นวัฒนจากสังคมของทุกคนนะครับ ผมก็เคยผ่านมานะครับ แต่ว่าสิ่งเสพติดผมไม่เคยผ่านผมไม่เคยยุ่งนะครับอันนี้ผมก็ให้คำแนะนำ ยากเหมือนกันนะก็เอาใจช่วยนะครับเราเข้าไปข้างในนั้นล่ะเราเลิกได้ตั้ง2 เดือนนะครับทุกคน เราไม่ได้ยุ่งกับมันเลย2 เดือนน่ะทำไมคุณอยู่ได้นะครับทำไมคุณเลิกได้แต่ถ้า คุณกลับมาบ้านแล้วเนี่ย คุณได้ล็อกลา10 วันนะครับเป็นทหารใหม่เนี่ยคุณจะกลับไปยุ่งกับมันอีกเหรอครับทั้งที่คุณเลิกได้แล้วนะครับแล้วเขามีตรวจฉี่ด้วยนะครับก่อนกลับกับหลังกลับนะครับถ้าเขาตรวจฉี่เจอคุณอาจจะ โอเวอร์ได้นะครับ ครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเยี่ยมญาตินะครับแล้วก็ทพ.2เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับจะรู้ได้อย่างไรครับถ้าเราจะไปเยี่ยมญาติใช่ไหมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับรบกวนนิดนึงนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมาครับเอาไปกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับญาติทุกคนนะ ประโยชน์สำหรับคุณนะครับเขาจะได้รู้นะครับว่าการที่เราจะไปเยี่ยมเราเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับที่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ สู้ๆครับ 1/63 ไม่ยากเกินความสามารถคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ